ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มาพบกับผมอีกคือเก่าครับผู้จะแปลกว่าสนเถาะ อ่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ดี มาหัดเฮ็ด แหนม ครับมาหัดเฮ็ดแหนม มีหลายสิ่งหลายอย่างเตรียมไว้อุปกรณ์สมปุสมปุ้ย กับคนอ้วนผู้หนึง
เก็บไปกัน
เออเฮาก็สิ แนะนำว่ามีอย่างแน่ อันนี้แม่นี่
น้ำตาล
อันนี้น้ำตาลเพื่อที่กันไว้มันเสียใส่บ่หลายนะครับใส่หลายมันสิหวาน
อันนี้เกลือ
อันนี้เกลือ
อันนี้ผงชูรส
นี่ผงนัว
ผงชูรส
ผงนัว
ผงนัวกับผงชูรสอันเดียวกันนะบอก
กระเทียมนะครับกระเทียมตำเรียบร้อยแล้ว
มันเลย
อืมกระเทียมมี อันนี้หนังหมูซอยครับ
อันนี้เนื้อ
เนี่ย อันนี้เนื้อครับเนี่ย อันตอนแรกก็จะให้ซอยกันซอยหมูน้อยๆแล้วก็สิได้ปั้น อันนี้ปั้นต้องใช้ถุงมือเด้ เพื่อความสะอาด คนวันนี้ยังวะคนวันต้อง ต้องเป็นลูกมือเดี๋ยวจะใส่คนวันคนวัน ตั้งสิซอยแล้วถ้าไป
โอ้
เขาปั้นเนื้อแล้วเขาก็จะใส่นี่นะครับในคนวันก็สิมานั่งนี่คนวันก็ เดี๋ยวผู้เขาเฮ็ดเขาก็สิบอกว่าเอากระเทียมคนวันก็เอาไปให้ โอเคบ่เออคนวันมานั่งงี้
อืม
เดี๋ยวสิไปซูมมันใกล้ๆครับเนี่ยให้หั่นเนื้อก่อน
โอ้ยน้ำมันคือสวยงามถึงน้ำ
พาลูกพาหลานเฮ็ด ลองเบิ่ง มันจะเป็นสูตร
เดี๋ยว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 
มันจะเป็นสูตรใดก็ ลองเบิ่งเอาครับสูตรเขาเอิ้นสูตร
ตีได้แหละ
เราจะมีสูตรไหน เบิ่งใกล้ๆกันเลยครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งเนื้อ
อุ้ยมัน
เนื้อโอเคอยู่เนื้อครับ โอ้โห เอาเนื้องามค่อยๆไล่ละละมันออก อ่าแต่ว่ามันนี่มันต้องค่อยเลาะออกเลย
เอาหลายบ่เนื้อเข้าใจ
เอาเครื่องนึงละ
คือ
แล้วมันออกกันเด้ออัน
มัน
ขาวๆมันนั่น ค่อยแล้ว แล้วเป็นบ่แล้ว นะสิเฮ็ดให้แล้วสิ
เดี๋ยวสีพิษ
ล่างมาได้มือนี่ล่างเลยได้นี่ เนี่ยเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเฮ็ดก็เป็นนิดหน่อย เอาต้อง เอา ไปพ่อกันอยุตอน ขั้นกันแล้วกันไปปิดคลิปกัน ไปพ่อกันอยุตอนขั้นครับมันตอนนี้มันเฮ็ดยาก
เอาหน่อยมาพูดเลย
วันนี้หยิบใส่แต่ละน้อยกันนะขั้นตอน หยิบใส่แต่ละกำก็เนี่ยมัน แกะออกเสียหลาย เออใส่อีกใส่อีก ใส่อีก เอิ้นว่าแหนมแบบสูตรมั่วใส่อีกได้หลาย
อะไร
แหนมสูตรมั่วของ เป้ย Channel กับอ้วน Channel
อ้วนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรากัน
เอากระเทียมใส่ กระเทียมใส่ครับอันนี้เตรียมไม่เรียบร้อยแล้วเออยาย
อ๋อบอกกับตันไม้แล้ว
เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่ซ้อนหนึ่ง
เอากัปตันที่ไปโรงเรียน
เอาใส่เอาเอาซอสตวง
ถ้าบอกกับตัน
อ้วนกับนั่นได้ไหม
อ้วนกับมาซอยเลย
ไป
กัปตันนี่ไปใกล้กัปตัน
เออนั่นละ
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
อร่อย
อีกอีกอีก เออนั่นละ อ๋อไป เฮ้ยเจ้าเฝ้าผมกินรถเจ้าเฝ้าใส่แม่ล่ะให้หัวหน้าเขาบอกกันไหมไหม
มาดีบอ
ใส่น้ำตาลก่อน
อ้าว อ่าขั้นมาหน่อยขั้นก่อน
เสียขันก่อน
เย้ แต่ช่วย
ขั้นตอนขั้นครับบัดนี้ จักจะเสียบบ่เสียบมันจะเป็นแหนมหรือเป็นเนื้อบ่
อนุดีแล้ว
เอามา
จับสาใส่กันเอาขั้นใส่
โอ้โห มีแต่เศษ
อ่าโอเค
บ่มีเนื้อเลย
มันไม่เนี่ย
มันเป็นเดี๋ยวโทรศัพท์
ครับผม
มาหน่อย
ตอนประมาณเที่ยงไปแล้วยังได้ออกบ้านสิพาเด็กน้อยไปตรวจ โอ้ครับครับตอนตอนเช้าโยโย่ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับ
จะเราไปโรงเรียนดิ
บึงมีแต่เศษ
เออเราไม่ได้ติดครับไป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  ต้น
ขั้นไปครับตอนนี้เป็นขั้นตอนขั้นขั้นจนมันได้ ใส่อีกครับผม เทียนใส่อีกเทียนนะ หนังหมูซอยครับใส่อีกเอาไปใกล้ได้เพียงกันเลย เออพอ ขั้นขั้นไปเรื่อยๆครับขั้นไปเรื่อยๆขั้นไปเรื่อย
ถ้าเราชิม
ขั้นจนมันเหนียวนะ
พี่เปิด
อ่าเอาละครับขั้นไปขั้นมา
โอ้ย
ตอนนี้ก็ยังคือขั้นขั้นตอนขั้นครับผม
ทำอะไร
เป็นให้ลูกสาวหัดเฮ็ด คั่นไปอีกคั่นไปเรื่อยครับจนมันเหนียวปั้นเป็นก้อนหมดฮะ คั่นจนมันขาดจนมันยังคนละเออคั่นไป พอสังกระจายกับนางเงียดตรวจปวดอยู่
มึงนั่นล่ะ
เออคั่นให้เทียนจนมันขาดพร้อม เออ
อ๋อสี
อุ้ย น่ารักไม่น่ารัก แต่ว่า ลองเอาเกลือออกเกลือออกเกลือออกเอาเกลือออก
สูตรเด็ดก็คือใส่ผงชูรสหน่อยนึงใส่บ่ผงชูรสอ่ะใส่ไป
ไปแล้ว
ใส่หางซ้อนหนึ่งเนี่ย อ่าคั่นไปยุบ แม่กับไปถุงยางมากครับ
ไม่อยากให้ยายเป็นยังไง
ยางมาก
ไม่อยากให้ยายไหนพี่ฟ้า
คั่นไปเรื่อยไปไปเอาเขามาของเหนียวมาปั้นใส่กับของเหนียวก้อนของเหนียว
ฟ้าก็เล่นกับพี่ตลอดแล้วก็ไปกินหลังน้อง
คนนี้คนนี้
อะไรแบบ
เพื่อจะให้มัน
ให้เล่นอยู่ไหนอย่างเดียว
เอามาปั้นน้อยๆปั้นน้อยๆปั้นทำ
ครัวอยู่ครัว
นั่นเด็กโก้เลย
เข้าไป
เอาเขามาเรื่อยอะไร
เอากล้องข่าวมาเลยตอง
ขั้นไปเรื่อยครับขั้นตอนขั้นนี่ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดแหนม แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับตอนขั้นนี่นะครับผม เดี๋ยว กากันครับกาไข่ก่อนเดี๋ยวกาบ่เป็น
หนูอยากให้พี่ฟ้าเป็นอันนี้น้ำเอง เป็น อัน แม่แม่ แม่แบบเป็นพี่น้องกันเลยอ่ะ
เอา จะน้ำจังไง
แบบแม่ก็คนละจังหวัด แม่แบบ
แช่น้ำไว้ไว้มันสีนั่นกันต้องเออ
แล้วพี่ฟ้าก็จะได้เป็นพี่ชาย
เออเอาแช่น้ำไปก่อน อ่า ไปแช่น้ำไปจังไงครับแล้วก็เขาจะเอาไปใส่ให้มันเสด็จน้ำ
โอ้น่ารักไหม
โอ้เหนียวไหลตัวนี้แม่งใช่ไหม ขั้นลูกขั้นขั้นเออ เดี๋ยวให้ชิมมันหน่อยนะกัน ขั้นไป เน่มือพี่ ขั้นเลยจ้าขั้นอย่างเดียวไรแม่ขั้นนะ
กูบี้กูบี้กูบี้กู
อันนี้มันเป็นขาด กลมลงกลมลงใส่นะ
โอ้ ทำบนรถอะแม่งได้เฉยอะ อันเนี้ยหนูทำบนรถอะแม่งไม่ได้ แล้วก็อยู่ดีๆก็ทำได้
คั่นเลยครับคั่นเลย
ผมรู้แล้วว่าจะทำอะไร
กระบวนการคั่นใช้เวลาโดนเติบครับผม เอาคั่นไปเรื่อยแล้วก็ หลังจากคั่นได้ที่แล้วเขาก็มันปั้นได้แล้วเขายังใส่นะครับ จัง เอามายัดใส่ถุง เดี๋ยวไปพ่อกันยุบบางตอนกรอกใส่ถุงนะครับตอนนี้ ใครได้ถึงขั้นตอนในการห่อแล้วบรรจุภัณฑ์แล้วครับ คั่นด้วย นี่ออกมาเป็นแหนมมันเป็นเนื้อ
เราจะเฮ็ดหยังให้เบิ่ง เราจะเฮ็ดหยังให้เบิ่ง
มันต้องคั่นทั้งทีแหละครับคั่นจนมันได้มันเหนียวตุ้ยบุญนะ
มันเป็นยังไง ถ้าเขาอยากได้สีอื่นเขาอยากได้สี สีนี้นะเขาอยากได้สีนี้
เหงื่อแตกแล้ว
นะเราก็เอามาใส่
บ่ มันคันดัก ฮะ เออเปิดคนอะไรอันนี้มันแพ็คของเปิดบ่วะ เปิดคน
อ่ะมาถึงขั้นตอนห่อ
เปิดมานาง
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ห่อ ห่อนะครับกำลังห่อให้มันเรียบร้อย นี่ ห่อยัง
ตามถึงกับตาม
ไม่ได้หลายดอกครับ
อันนั้นที่หนู
ห่อแล้วถึงขั้นตอนห่อ
อันนี้เหมือนที่หนูได้เรา
ห่อแล้ว ห่อ เฮ็ดมันได้กินครับปลอดสารมื้อนี่ มั่นใจว่าความสะอาดต้องผู้คั่นก็ใส่ถุงมือเนาะ เอาครับมันว่าฮอดช่วงสุดท้ายเฮา ห่อเสร็จแล้วนะครับ แหนมครับเฮ็ดแหนม บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดบุมันสิสมมือสิเป็นแหนมมันสิเป็นมันสิเน่าบ่บุลองเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หัดให้เด็กน้อยเฮ็ด แหนม อีกประมาณสักสองมื้อยังมาอัปเดตใหม่ครับว่ามันสิเป็นยังไงเขาจะมากินมันสิ กินได้หรือกินบ่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปสักนี้เอากดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะ รับ
ปวดครับเดี๋ยวนี่
คลิป ต่อๆไปช่วงคลิปต่อๆไปว่าสิมีหยังเอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ทั้งนี้กันครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ